สภาพพื้นที่มันเป็นป่าหมดละ ข้างบนนี่เป็นป่าหมด ไม่มีทางถนนเข้ามาเลย โอ้ยแสบหน้าจับไม่ได้เลยนะทุกคน โอ้ยลมแรงแสบหน้าไปหมดละ โดนหน้าไม่ได้เลยตอนนี้แสบ น่าจะไหม้แล้วแขนเขินเนี่ยไม่ต้องห่วง ตรงนี้นั่นน่าจะ ถ้าแกอยู่ ถ้าแกอยู่ในน้ำเนี่ยตรงนี้น่าจะเจออะ มันเป็นจุดที่กระแสน้ำเนี่ยน่าจะมาตรงนี้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ แล้วพอน้ำลงเนี่ยตัวของของพี่เขาน่าจะติดโขดหิน ติดหินอยู่แถวนี้แหละความจริงตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ได้พบได้ ได้เจอนะครับ มันแปลกอะ โอเคผมน่าจะวันนี้สิ้นสุด การค้นหาของผม ก็จะเพียงเท่านี้แล้วครับ ไปทำงานก่อน ภารกิจ รับปากแอดมินไว้แล้วด้วย
แต่ว่าเป็นเคยลง อู่ผมเป็นอู่ซ่อมรถยนต์แต่ว่าเขาเอาเจ็ตสกีมาอันเนี้ย
อืม
เอามาทำแล้วผมก็เลยลงแข่งเจ็ตสกีด้วย
โมทนาสาธุด้วยนะถ้าถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าไม่เจอก็น้องก็จะเอาเจ็ตสกีมาช่วยสามลำ
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่ก็ขอเอาลงเอาลงคลิปช่องพี่ด้วยเลย
ได้ครับ
โมทนาสาธุครับ น้องเขาเป็นทีมที่ว่าไปอยู่ในทีมที่ว่าไปช่วยเด็กจมน้ำที่เฉวงด้วยนะเจ็ตสกีพังไปสองลำ
ใช่ครับ
<laughs> เห็นว่า โอ้ก็ถือว่า เราต้องบอกคนให้เขารับรู้บ้างสิ่งที่เราทำบางที เขาจะได้รู้สึกยินดีชื่นชมไป กับสิ่งที่เราทำ ไม่ได้เราจะเอาหน้านะแต่ว่า มันเป็นอะไรที่คนจะได้เอาเป็นตัวอย่างไง เป็นเป็นตัวอย่างแก่คนอื่นๆอีกว่าการกระทำเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง พี่ชื่นชม
แต่ผมคิดว่าตรงนี้แกก็ไม่น่าจะเคลื่อนไหวนะ
อืม เพราะถ้าอายุหกเจ็ดสิบแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะ ถ้าจะขึ้นไปก็ไม่ได้ขึ้นไปด้วยตัวแกเอง เพราะว่ามืดด้วยแล้วก็อายุเยอะด้วย แล้วก็ มันยังไม่เจอยังไม่เจอร่างไงก็มันคิดไปได้หลายอย่างใช่ไหม
อุปกรณ์แกก็ยังไม่เจอเลยสักอย่าง
ใช่ไม่เจออะไรเลยมันก็เลยดูแปลกไงเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรติดตัวนะครับทุกคน มีฉมวกด้วยมีอวนมี อ่าข้องสายปลาอ่า เป็นตะข่ายเห็นน้องบอกว่าสีเขียวก็ไม่เจอเลยนะไม่เจออะไรเลย มันก็เลยดูแปลกเข้าไปใหญ่ เพราะของที่เป็นตะข่ายอะไรพวกนี้มันไม่น่าจะลอยน้ำไปไหนโดนเขาเขาหาในบริเวณนั้นอย่างละเอียดแล้วนะ ฉมวก ก็น่าจะหนักอยู่ไม่ไม่น่าจะลอยไปไหน แปลก คูณสามเลยทุกคน เดี๋ยวตอนค่ำเดี๋ยวผมเสร็จธุระเดี๋ยวผมจะกลับมาหาอีกนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นภาพบรรยากาศจริงๆว่ากลางคืนแถวนี้มันจะเปลี่ยวขนาดไหน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใน ช่วงกลางคืนเลยเป็นไปได้